ครับสวัสดีครับ วันนี้จะนำพระสมเด็จนะครับมาทดสอบนะครับ ทดสอบแม่เหล็กนะครับแล้วก็ว่า จะสามารถมี แสดงลักษณะการแสดงอำนาจแม่เหล็กนะครับที่ใช้ในการดูดพระเนี่ยสามารถจะ ล้มเอียงได้ไหมนะครับ แต่เท่าที่สังเกตส่วนใหญ่นะครับพระที่สามารถแม่เหล็กดูดแรงๆเนี่ยดูดติดปึ๊กแรงๆเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพระยุคปลายนะครับแล้วก็พระไม่ทันยุค นะครับ พระยุคปลายนี่ก็จะเริ่มมีมวลสารที่เป็นแร่เหล็กเยอะนะครับก็จะดูดแม่เหล็กติดปึ๊กเลยนะองค์นี้ไม่ติดนะครับ แล้วก็ หลังสมเด็จสิ้นแล้วเนี่ยนะครับ ที่ไม่ถึงยุคเนี่ยนะครับก็จะมีแม่เหล็ก มีแร่เหล็กเยอะนะครับในการดูดนะครับ ก็จะดูดติดเลยนะครับส่วนใหญ่ที่เท่าที่สังเกตดูนะฮะยุคต้นกับยุคกลางเนี่ยจะดูดแม่เหล็กไม่ค่อยติดนะครับจะมีอำนาจแม่เหล็กบ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับลองอีกทีเนี่ยดูด พอมีนะครับพอมีดูดมา แต่ต้องวางให้แบบให้กึ่มๆเกือบจะเกือบล้มนะครับ ซึ่งเป็นเรื่อง มีทุกองค์นะ มีมากมีน้อยนะครับ เนี่ยครับเป็นเรื่องปกติ นะครับ โอเคนะฮะ นี่นะมวลสารครับ ลองดูนะครับดูเนื้อ นะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาองค์นี้นะครับมาทดสอบแสงแบ็คไลท์ดูนะครับไม่รู้จะเห็นแสงเขียวไหมนะครับ เพราะว่าเวลาลงกล้องแล้วมองไม่ค่อยเห็นนะครับมองไม่ค่อยชัดนะครับ แล้วก็ น้ำยานะครับเดี๋ยวลองน้ำยาด้วยนะครับว่าเป็นฟองไหมนะครับ ผ่าน2ตัวนี้ก็บอกได้ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับว่าเนื้อปูนภูเขาเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสภาพเป็นแร่แคลไซต์นั่นเองนะครับแล้วแร่แคลไซต์เริ่มหนาขึ้นนะครับแต่มันจะเปลี่ยนสภาพ เนื้อผิวเนี่ยเปลี่ยนสภาพเริ่มจะสมบูรณ์จนทำให้ความเป็นด่างหายไปได้หรือยังนั่นเองเราก็ต้องมาเช็คน้ำขมิ้นนะครับอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันอายุเนี่ยพอจะทำให้ ความเป็นด่างของเนื้อปูนภูเขาเนี่ยหายไปไหมนะครับเพราะถ้าเกิดเราผ่านน้ำยาผ่านแสงแบล็คไลท์แล้วเนี่ยนะครับ ก็คือเนื้อปูนเนี่ย เป็นปูนภูเขานะครับ ไม่ใช่ปูนยิปซัมนะครับก็บ่งบอกได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้นะครับ พระสมเด็จที่สามารถจะทดสอบผ่านนะฮะทั้ง แม่เหล็กแสงแบล็คไลท์น้ำยาแล้วก็ขมิ้นเนี่ยมีนะครับมีนะครับ ทดสอบผ่านได้นะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าพระแท้พระเก๊นะครับแต่ผมบ่งบอกว่าพระองค์นี้พระที่ผ่านนะครับ น้ำขมิ้นเนี่ยนะครับก็เป็นพระที่มีอายุเก่าในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับในระดับหนึ่ง นะครับถ้าเทียบกับพระที่ขมิ้นออกแดงๆเลยนะครับน้ำขมิ้นแดงๆนี่คนละเรื่องนะครับคนละอายุกันเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ ทดสอบ น้ำขมิ้นให้ชมนะครับ
วิ่งเหนียวไว้เนี่ย ตอนแรกนึกว่ามันแบบขย่อมขย่อมเลยไม่ใช่ เอ้ยนี่ไงกว้าง เลข9โอ้แย่ชาเวลเหลืออยู่แหก แหกเจอพูดเปิดกระเป๋าโต๊ะโป๊กเกอร์
การพิสูจน์นี่ก็จะช่วยให้เราเข้าใจเนื้อพระนะครับเนื้อพระได้ระดับหนึ่งนะครับ
ที่ยูเคน แคชชู อ๋อโลบัส แคชเอ้ยไม่ใช่ นี่ ปั๊มปั๊ม ข้าวลืมไอ้ก้าตรงนี้ใช่ไหมที่โมบอก ไม่ทัน อ๋อนี่ไง
โอเคนะฮะ
ทีนิ่ง
สังเกตน้ำขมิ้นนะครับไม่เปลี่ยนสีนะครับคือปูน เปลือกหอยเนี่ยนะครับที่ผิวพระเนี่ยนะครับมันความเป็นด่างเนี่ยมันลดหายไปแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้แช่กดเกลืออะไรทั้งนั้นนะ เป็นอย่างนี้มานะครับตั้งแต่ต้นนะครับ โอเค การทดสอบก็จะช่วยบอกอายุได้ระดับหนึ่งนั่นเองนะครับบอกอายุได้ระดับหนึ่งนะครับ เห็นไหม
ไอ้ชามันอยู่ไหน กำลังจะทำ
ครับ
เลยเอามา
ดูนะไม่ติดผิวอะไรเลยนะครับที่ผิวนะครับพระ นะครับ ก็คือปูนปลาข่อยเสื่อมสภาพแล้วเนี่ยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยพระอย่างเงี้ยนะครับบ่งบอกอายุได้ระดับหนึ่งนะครับได้ระดับหนึ่งนะครับ มีโอกาสผมใช้คำว่ามีโอกาสทันยุคสูงแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับพระลักษณะอย่างนี้นะครับมีโอกาสทันยุคสูงแล้วกันนะครับ ก็เอามาทดสอบให้ชมนะครับเป็นความรู้แล้วกันนะครับเป็นไว้สำหรับบางท่านที่ศึกษาพระสมเด็จนะครับบางทีอาจจะต้องการความเข้าใจเกี่ยวกับน้ำขมิ้นนะครับบางคนไม่เชื่อถือหรือว่าอะไรแล้วแต่เนี่ยนะครับอันนี้ทดสอบเพื่อให้ดูนะไม่ได้บอกว่าแท้หรือเก๊นะครับเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าผ่านแล้วผ่านน้ำขมิ้นแล้วเป็นพระแท้นะครับแต่ท่านต้องวิเคราะห์เอาเองนะครับว่าจะแท้หรือไม่แท้นี่วิเคราะห์เอาเองนะครับผมก็แค่แสดงให้ดูแค่นั้นเองว่าพระ ทำไมบางองค์ถึง ผ่านขมิ้นนะครับก็พยายามจะบอกเหตุผลว่าผ่านขมิ้นเนี่ยเพราะอะไรนะครับเป็นการแชร์ความรู้กันแล้วกันนะครับแต่ว่าบางทีต่อไปถ้ามีความรู้อื่นนะครับที่มันดีกว่าหรือว่าเหมาะสมกว่าเนี่ยก็จะค่อยๆนำเสนอแล้วกันนะครับหรือใครมี อะไรที่วิธีการที่ทดสอบได้ก็ลองเอามาแชร์กันดูนะครับ
กล้ามันน่าแนะนำมัน
นะครับพระ
ไปตีปู
นะครับ ดูสภาพนะครับ
เราไม่รู้เราไม่เราก็ตอนนี้เรากิน เราต้องช่วยโง่หาภารกิจเราคือหาชา หา หาชาหาชา เราได้สกอร์ไปทางไหนวะ Bro.
โอเคครับอันนี้เดี๋ยวผมจะ นำพระเนี่ยนะครับมาทดสอบกับแสงแบ็คไลท์แล้วก็น้ำยาให้ชมนะครับแล้วก็จะ ถ่ายด้วยกล้อง 1000x นะฮะว่าในเนื้อพระเนี่ยมวลสารมีอะไรบ้างแต่เท่าที่สังเกตด้วยตานะครับไม่ค่อยเห็นมวลสารเท่าไหร่นะครับตอนนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่รู้จะเป็นบางคุณผมหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับผมก็ไม่เก่งเรื่องพระนะครับ เดี๋ยวลองส่องกล้องนะน่าจะมีมวลสารอะไรบ้างนะครับอยู่นะครับ โอเคครับ
ไปเราไปตาม